ในส่วนของแบบฝึกหัดเราจะมาทำพร้อมกันนะครับ 第五课大自然นะครับ หน้าที่ 25 นะครับ เขาบอกว่าฟังแล้ววงกลมรอบๆพินนี้ที่ได้ยินนะครับ แล้วซื้อจะเป็นคนพูดนะครับ เด็กๆก็เป็นคนวงครับ ภาพที่1นะครับ เจ้า จือเอาเจ้า เสียง3เจ้า เจ้าคือตัวไหนครับ ตัวแรกนะครับเจ้าแปลว่าตอนเช้า คำที่สอง เผา พัวเอาเผา เสียง3เผา เผาแปลว่า วิ่งนะครับ ตัวนี้ คำที่3เฟิน ฟัวเอิน เฟิน ภาพไหนครับ ภาพที่2นะครับเฟินแปลว่าส่วน นะครับ หน้าถัดไปหน้าที่26นะครับ เขาบอกว่าทิ้งลู่ยินเถียนสู้ห้าวก็คือ ฟังแล้วก็เลือกเติมตามลำดับที่ได้ยินนะครับ ซึ่งจะเป็นคนพูดเนาะ เด็กเป็นคนเขียนนะครับ1 2 3 4 5ตามลำดับนะโอเค คำที่1เทียน คำที่2ชู่ คำที่3หยิน คำที่4ฮวา คำที่5เฉา ได้กันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันนะครับ คำที่1บอกว่าเทียน เทียนแปลว่าอะไร ท้องฟ้านะครับ คำที่2ชู่ ชู่แปลว่าต้นไม้ คำที่3หยิน หยินแปลว่าเมฆ คำที่4ฮวา ฮวาแปลว่าดอกไม้นะครับ ก็5เฉา เฉาแปลว่าหญ้าโอเค หน้าถัดมานะครับ เขาบอกว่าหาจุดแตกต่างนะครับ มี4ใช่ไหม4จุด จุดแรก ก็คือ จุดไหนครับ เม่าจือนะครับหมวก จุดที่2ก็คือ เหยียนจิงนะครับดวงตา จุดที่3ฉุยกัวนะครับแล้วก็สุดท้ายคือ เสียจื่อนะครับรองเท้า โอเค หน้าที่28อ่านแล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะครับอันนี้เราซื้อให้เป็นการบ้านแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันนะครับ ภาพที่1หยินหยินแปลว่าอะไรเอ่ย ก้อนเมฆนะครับโอเค ภาพที่2เฉาเฉาแปลว่าอะไรครับ หญ้า คำที่3ชู่ แปลว่า ต้นไม้นะครับ แล้วก็4หัว หัวแปลว่าอะไรครับดอกไม้เนาะ โอเค หน้าที่29หน้าสุดท้ายนะครับ เขาให้วาดภาพสวนดอกไม้ที่สวยงาม ลงในกรอบด้านล่างนะครับแล้วก็เขียนอธิบายเป็นภาษาจีนแต่ว่าเราซื้อนะครับจะให้เด็กๆวาดภาพสวนดอกไม้ แล้วก็เขียนคำศัพท์ลงไปในนั้นนะครับอย่างเช่นวาดต้นไม้ก็เขียนคำว่าต้นไม้ใส่ที่ ต้นไม้ด้วยนะครับวาดดอกไม้ก็เขียนภาษาจีนคำว่าดอกไม้เข้าไปด้วยนะครับ ให้เด็กๆใช้คำศัพท์ที่ได้เรียนมานะครับมาประกอบรูปภาพเนาะเสร็จแล้วก็ ระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะครับ